สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชม YouTube ทุกท่านนะครับ รวมถึง แฟนๆคนรักหนังแล้วก็แฟนๆ Netflix แฟนๆซีรีส์ต่างๆนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวหนังเรื่องอะไรเอ่ย นี่นะ โอ้โห จะรีวิวหนังสักเรื่องต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอครับ เดี๋ยวนะขอกินน้ำก่อน โอเคไม่ได้สปอนเซอร์นะ ก็ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Alive กันครับ Alive นะฮะอ่ะรอเล่นครับเรื่อง Alive ครับ Alive เป็น ซีรีส์ Netflix นะครับหรือว่าเป็นหนังสำหรับการฉายทางเคเบิลทีวีที่บ้านนะครับซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะชมจากจอทีวีที่บ้านอาจจะชมจากจอคอมพิวเตอร์อาจจะชมจากจอมือถือนะครับ Alive เป็นผลงานของผู้กำกับท่านหนึ่งนะครับจำชื่อไม่ได้นะครับโอ้เสียวมากตื่นเต้นกลัวตก <coughs> ซีเรียสละ <coughs> ก็ ทีมงานของหนังเรื่อง Alive เนี่ยก็เป็นทีมงานที่ผมมีความรู้สึกว่าเป็นหน้าใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่า เคยดูหนังเกาหลีมาพอสมควรแต่ไม่คุ้นหน้านักแสดงเหล่านี้เลยนะครับก็ <coughs> ขึ้นมาเลยครับ <coughs> ก็เท่าที่ดูนะครับต้องบอกว่าการที่ทีมงานหนังเรื่อง Alive เนี่ย ใช้นักแสดงที่ค่อนข้างใหม่สำหรับคนดูเนี่ยก็เป็นกลายเป็นข้อดีเพราะว่าทำให้เรารู้สึกว่า ไม่จำเจไม่ซ้ำนะฮะทั้งที่จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มีความซ้ำอยู่หลายอย่างนะครับ <coughs> หนังเรื่องนี้เป็นหนังซอมบี้นะครับแล้วก็เป็นหนัง thriller นะครับจริงๆแล้ว production ของหนัง Netflix เรื่อง Alive เนี่ยเป็นหนังที่ผมมองว่ามีทุนสร้างในระดับที่ทัดเทียมกับหนังฉายโรงภาพยนตร์นะครับ เราจะเห็นได้ว่าหนัง ฉายโรงภาพยนตร์ที่มี production ระดับราคาแพงเนี่ย <coughs> กับหนังที่ทำเพื่อฉายทางหนังแผ่นหนังทีวีหนังเคเบิลอะไรเนี้ยส่วนใหญ่ production น่ะจะแตกต่างกันนะครับแต่เราจะเห็นได้ว่าในระยะหลังเนี่ยมีหนังที่ทำออกมาเพื่อฉายในแพลตฟอร์มอื่น แต่ทำ production แต่มีทุนสร้างแล้วก็มี ความ ทุ่มเทลงทุนได้ไม่แพ้กับหนังโรงภาพยนตร์เลยนะครับต้องชมอ่ะฮะหนังเรื่อง Alive นี่จริงๆตั้งใจจะดูโรงอยู่แล้วนะครับแต่พอทราบว่าเป็นหนัง Netflix ดูที่บ้านได้อ่ะโอเคดูบ้านก็ดูบ้าน จะบอกว่าเรื่องนี้สนุกมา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 กเป็นหนังที่ตื่นเต้น action thriller ที่แบบลุ้นระทึกตั้งแต่ต้นยันจบนะฮะ หนังมีฉากเปิดเรื่องที่แบบเร้าใจนะครับแล้วก็มีการดำเนินเรื่องที่บีบหัวใจคนดูนะครับตลอดช่วงเวลานะครับไม่มีช่วงที่ให้พักผ่อนเลยถ้าพูดเปรียบเทียบนะครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ มีความเป็น Alive ผสมกับ Alive ของปี 1987 นะฮะ ที่ต่างคนต้องเอาตัวรอดจากเครื่องบินตกนะครับ มาบวกกับสไตล์ <coughs> ซอมบี้ยุคใหม่นะครับ แบบ Dawn of the Dead หรือว่า Day of the Dead อะไรอย่างเงี้ยอ่ะตัดไปดีกว่า <coughs> จะบอกว่าเกาหลีคนเกาหลีเนี่ยมีเซนส์ในการทำหนังสูงนะครับ และก็มีรสนิยมในการเล่าเรื่องที่ดีนะครับ หนังใช้ตัวละครน้อยมากนะครับ ก็คือ 2 ตัวหลักๆบวกอีกหนึ่งก็ได้ให้ 3 ตัวหลักๆนะครับ แล้วพระเอกก็เล่นคนเดียวเกือบทั้งเรื่องนางเอกกว่าจะโผล่มาเนี่ยประมาณครึ่งเรื่องแล้วนะครับนางเอกชมมากชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ซองเฮเคียว ปาร์คเฮปาร์คเฮปาร์คเฮอะไรสักอย่างนะผมลืมอีกแล้วนะฮะพระเอกชื่อยูอาอินนะครับ หนังเรื่องนี้ใช้นางเอกที่หน้าตาดูบ้านๆมาก ซึ่งจริงๆแล้วแตกต่างจากตัวจริงของเธอนะครับ ต้องชมทีมงาน makeup ชมผู้กำกับแล้วก็ชมนักแสดงด้วยนะครับ ที่สามารถประดิษฐ์ตัวละครตัวนี้ขึ้นมา ให้เรามีความรู้สึกว่าเป็นคนที่สัมผัสได้ เป็นเหมือนกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งเป็นเหมือนกับใครสักคนที่เป็นคนธรรมดานะครับ ไม่ใช่นางเอก girl next door อะไรแบบมาจากไหน ไม่ใช่แบบเทวดานางฟ้าอะไรมาจากไหนนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ว่าด้วยมนุษย์นะฮะการเอาตัวรอด แล้วก็การที่จะนำพาตัวเองไปให้สู่จุดมุ่งหมายของชีวิตนะครับจริงๆ ผมชอบตรงที่ระหว่างทางของหนังเรื่องนี้นะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่ทราบนะครับ พระเอกติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะครับ แล้วก็ข้างล่างสถานการณ์ภายนอกเนี่ยซอมบี้ถล่มเมืองบุกโอ้โห วุ่นวายมากนะครับ แต่ว่าหนังเขาสามารถเล่าเรื่องของชีวิตพระเอกอยู่ในห้องคนเดียว เป็นเวลาเกือบชั่วโมง เกินด้วยมั้งประมาณชั่วโมงหนึ่งอะที่ตัวละครพระเอกและนางเอกอยู่ในห้องนะครับ พระเอกเล่นคนเดียวประมาณ40 45 นาที ผมประเมินว่าประมาณครึ่งเรื่องนะครับ ก่อนที่นางเอกจะโผล่มานะครับเขาเล่าได้ยังไงที่ทำให้หนังไม่น่าเบื่อกับการที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยหน้าตาธรรมดาเนี่ยอยู่ในห้อง และไปไหนไม่ได้อยู่ในห้องแคบๆของอพาร์ตเมนต์นะฮะแต่สามารถเล่าให้มันตื่นเต้นได้ ตรงนี้คือความเก่งนะครับ ถ้าพูดก็พูดนะตั้งแต่ Train to Busan เนี่ยมาเนี่ยมาตรฐานของหนังซอมบี้ในปัจจุบันนี้มันสูงแบบสูงทะลุเพดานแล้วอะการที่จะทำหนังออกมาอีกสักเรื่องหนึ่งให้มันมีความแปลก แล้วก็มีความสนุก แล้วก็มีความเฉลียวฉลาดได้ทัดเทียมกับ Train to Busan เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแต่ Alive ทำได้นะครับ และทำได้ดีนะครับ ตัวละครมีเสน่ห์เรื่องราวมีเสน่ห์และก็ผู้ร้ายก็น่ากลัวนะครับหมายถึงตัวซอมบี้แล้วก็ตัวละครบางตัวที่โผล่เข้ามาเป็นสีสันนะครับ คือหนังเรื่องนี้มันมีความค่อนข้างสุดโต่งในหลาย ๆ ด้านนะครับ ในแง่ของความ thriller ความตื่นเต้น ในแง่ของความลุ้นเนี่ยแบบขนาดเราดูจอแค่จอคอมแค่ 20 นิ้วอ่ะยังรู้สึกว่าลุ้นระทึกแบบว่าหายใจหายคอแทบไม่ได้นะฮะ ฉากท้ายๆก็มีความแบบ เร้าใจขั้นสุดนะครับเขามีความเก่งในการบิ้วอารมณ์คนมากๆนะครับสำหรับคนทำหนังนะครับและนางเอกก็ ส่งสายตาส่งแววตาส่งพลังทางด้านการแสดงให้ออกมาให้เราเห็นว่า เขาอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆเขามีความกลัวมีความ ตระหนกมีความแบบ หลายๆอย่างซับซ้อนที่อยู่ในตัวละครซึ่งมันเป็นการถ่ายทอดมิติของความเป็นมนุษย์ออกมาได้ น่าประทับใจนะครับ <coughs> ฉากซีนท้ายๆเนี่ยต้องบอกว่าบีบอารมณ์คนดูมากนะครับ ขนาดที่ว่าผมยังแบบ คือต้องบอกว่าพุ่งพล่านเลยครับแบบพุ่งพล่านคือลุ้นไปกับตัวละครนะครับว่า เอาเลยฆ่ามันเลยจัดมันเลยอะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งน้อยเรื่องที่จะทำได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่าถ้าหนังทำให้เราคนดูเนี่ยเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ขนาดได้ขนาดนั้นน่ะก็ต้องถือว่า เขาประสบความสำเร็จขั้นสุดแล้วนะครับแล้วก็ถึงจะมีบางฉากที่เราดูแล้วเดาได้มีบางฉากที่ ดูแล้วอาจจะดูซ้ำนะครับแต่ว่าไอ้ความซ้ำ ความที่ไม่ได้ใหม่ของเรื่องราวเนี่ยแต่ถ้าอยู่ในมือของผู้กำกับที่ดีอยู่ในการวางซีนเหตุการณ์ให้เหมาะนะครับก็ต้องบอกว่า มันคือความลงตัวอย่างน่ามหัศจรรย์นะครับ เป็นหนังที่ดูเพลินดูสนุกบันเทิงและให้ข้อคิดหลายๆอย่างนะครับ มาม่าเกาหลีก็ดูน่ากินมากนะครับก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับสำหรับ Alive คือให้3ดาวครึ่งสำหรับหนังที่ดูที่บ้านนะครับก็ถ้าเกิดดูโรงอาจจะให้ถึง4ดาวนะครับก็ เป็นผลงานที่น่าจดจำแล้วก็เป็นผลงานที่สมควรแก่การฉายในโรงภาพยนตร์มากกว่าที่จะฉายในจอทีวีหรือจอมือถือนะครับแต่กระนั้นอย่างไรก็ดีถึงถ้าเกิดท่านไม่มีโอกาสที่จะไปดูในจอใหญ่ๆมากๆอย่างเช่นพวก home theater หรืออะไรที่มันเน็ตแรงๆการดูหนังเรื่องนี้ในจอเล็กก็ถือเป็นความ <coughs> รื่นรมย์ความบันเทิงความคลายเครียดใน moment โมงยามอย่างนี้ได้ดีนะครับมีคนเคยพูดเอาไว้นะครับมิตรสหายท่านหนึ่งแล้วกันใน Twitter ที่บอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เรื่องนี้เกิดที่เมืองไทยซอมบี้บุกเมืองไทยจริงเราจะเป็นอย่างไรในเมื่อเราจะมีรัฐบาลกะโหลกกะลาเรามีรัฐบาลเรามีผู้นำที่เซลล์สมองน้อยเรามีการดำเนินการจัดการการบริหาร ราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย ได้แบบอย่างที่ท่านเห็นนะครับคิดว่าเราคงจะตายกันหมดนะครับก็คือกลัวอย่างเดียวผู้นำโง่ประชาชนโง่เราก็จะตายกันหมดนะครับอย่างที่ทราบนะครับ เรื่องนี้ก็ทำให้เห็นว่า <coughs> อย่างน้อยความ ความเฉลียวฉลาดของรัฐเกาหลี ความเฉลียวฉลาดของคนทำหนังเกาหลี เขาสามารถถ่ายทอดออกมาให้เราเห็นได้ว่า รัฐบาลของประเทศเกาหลี และหน่วยงานราชการของประเทศเกาหลี มีกระบวนการทำงานคร่าวๆอย่างไร และถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับประชาชน เขามีวิธีในการรับมือกับประชาชนอย่างไร และช่วยเหลือประชาชนอย่างไร และช่องทางไหนที่เขา สามารถสื่อสารกับประชาชนได้นะครับ ในขณะที่เมืองไทยแหละครับ อย่างที่ท่านบอกนะครับ ถ้าซอมบี้บุกจริง เราคงจะตายห่ากันหมดนะครับ เพราะว่าถึงจะช่วยตัวเองยังไง ถึงจะมี ชุมชนที่ดี มีเพื่อนฝูงที่ดี มีเครือข่ายที่ดียังไงนะครับ แต่ในเมื่อหัวกระบวนที่มีโอกาสที่จะทำความช่วยเหลือประชาชน แม่งคงหนีตายห่าหรือไม่ก็คงไปซุกอยู่ค่ายไหนสักค่ายหนึ่งแล้วล่ะ ก็ลองคิดภาพเองแล้วกันว่า ไอ้พวกชนชั้นนำชนชั้นสูงทั้งหลายเนี่ย มันหนีหายหัวไปกันหมดแล้ว เหลือให้ประชาชน ก็ต้องไป อยู่ตามท้องไร่ท้องนา มีความพอเพียงกับชีวิต มึงรอดได้ก็รอด มึงรอดไม่ได้ก็ตายไป นั่นนะคะคือ ค่านิยมของชนชั้นสูง ชนชั้นกลางที่เขาคิดกันอยู่ในประเทศนี้ เพราะฉะนั้น ผมเลยบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ในประเทศนี้ในแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตซอมบี้หรือวิกฤตอื่น ท่านต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ เพราะว่าไม่มีใครช่วยท่านได้นอกจากตัวท่านเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ ที่หลายๆคนพยายามจะบอกว่าเราควรจะมีความหวังในประเทศแบบนี้นะครับ แต่ว่า ถ้ามอง โลกอย่างที่มันเป็นจริงๆ เราก็จะรู้ว่า มันไม่มีความหวังนะครับ อาจจะดูหดหู่ไปสักนิดนึงสำหรับคลิปนี้นะครับ แต่ ก็ทุกท่านก็ต้องเตรียมใจนะครับ เพราะว่าปีหน้าก็คงจะเป็นการเผาจริงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วกันนะครับ ทั้งท่านผู้ฟังทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งคนรอบข้างนะครับ สู้ไปด้วยกันครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าใครจะรอดใครจะไม่รอด เพราะอัตราการฆ่าตัวตายตอนนี้ ก็เดือนละ 500-600 คน แล้วก็น่าจะสูงมากกว่านี้นะครับ ก็คือรอดก็รอดไม่รอดก็ไม่รอด แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกท่าน จะไปปีนส่งสัญญาณต่อแล้วนะครับ อย่าลืมออกกำลังกายนะครับทุกท่าน แล้วจะฟิตแบบผม นะฟิตไหมครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ